เสียงเพลงมันทำให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยสีสันและเสียงเพลงก็ยังทำให้คุณผ่อนคลายได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะทำให้คุณหนวกหูจนแทบจะเป็นบ้า ภารกิจของพวกเขาเหล่านี้คือการบรรเลงเสียงดนตรีเพื่อสร้างความสุขให้กับ people โอ้โหจะเป็นยังไงนะถ้าโลกใบนี้ขาดนักดนตรีอย่างพวกเขาบางคนอาจจะคิดว่าพวกเขาช่างมีชีวิตที่น่าอิจฉาพวกเขาช่างสวยหล่อเท่และมีเสน่ห์สุดๆแต่ใครจะรู้ล่ะว่าอีกด้านหนึ่งของพวกเขานั้นมันตลกร้ายชัดๆและนี่คือรายการที่จะพาคุณไปพบกับปัญหามากมายที่นักดนตรีทั้งหลายต่างเคยประสบมาโหชีวิตนักดนตรีอ้าวหมดแก้วเลยครับพี่เฮ้ยมันยังไงเนี่ยลูกค้าบางคนเขาเห็นพวกเราเป็นขี้เมาหรือยังไงกันนะชอบยื่นมาจังเลยแก้วเหล้าเนี่ยเฮ้ยยื่นแก้วมาบ่อยๆแบบนี้ประเดี๋ยวก็เมาหงายเงือบตกเวทีกันพอดีนะเอาละไปดูกันเลยว่ามืออาชีพเนี่ยเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงกัน เปรี้ยวปากจริงๆเลยนะ
ยื่นเหล้านี่ได้พี่ยื่นเหล้าก็ก็กินกินไปซะก็ประมาณแก้วสองแก้วถ้าถ้ามันไม่พอก็สักขวดสองขวดอะไรประมาณนี้
ถ้าถ้าเกิดณตอนนั้นคอแห้งอยู่ก็รับขึ้นมาครับอย่างเต็มใจเลยครับ
ก็คือส่งมาให้ปั๊บกินเลย
ครับผม
เจอบ่อยมากนะครับไม่ได้เหล้าธรรมดาด้วยเป็นเหล้าออร์แกนิกคือก้นแก้วเนี่ยมีทั้งเศษข้าวสวยผักชีดีไม่มีฟันปลอมติดไปด้วยผมก็จะแก้ปัญหาว่าสมมุติว่ามีคนยื่นเหล้าให้ผมผมบอกอุ้ยพี่ขอโทษทีผมกินเบียร์อยู่แล้วยื่นเบียร์มาบอกอุ้ยพี่นี่อะไรอ่ะผมบอกเบียร์ใช่ไหมบอกพี่ขอโทษทีผมกินเหล้าอยู่เดี๋ยวมันตีกัน
ขอเป็นแก้วเบียร์แล้วกันครับผมไม่ทานเหล้า
ต้องสแกนก่อนเลยว่าชงหนาหรือเปล่าถ้าชงหนาก็บอกไม่เป็นไรครับเกรงใจเดี๋ยวจะเล่นเพลงต่อไปลำบากถ้าชงบางๆเนี่ยก็อย่าให้เสียน้ำใจพูดเล่นหรือพูดเล่นนะก็ต้องขอบคุณเขาก่อนด้วยความที่กำลังเล่นอยู่หรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับคือเหมือนปฏิเสธแบบสุภาพหน่อยอะไรเงี้ยจะดีกว่า
ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธถ้าเกิดมีมีส่งขึ้นมาครับผมแล้วก็รับขึ้นมาแล้วแค่จิบแล้วก็คืนไป
พอเหมือนจะกินแล้วแล้วก็บ้วนคืนแล้วก็วางไว้ของเราให้ให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาบอกว่ากินเลยกินเลยโอเคผมจะกินแล้วผมก็จะดูวิธีว่าเขาเผลอตอนไหนผมก็จะแกล้งเททิ้งแล้วนี่หมดแก้วแล้วครับ
เหล้าไม่กินครับกินเบียร์ยื่นขวดเบียร์มาให้ผมก็ดกตอนนั้นเลยกองก็ตีไปด้วยเล่นไปด้วยได้
เหล้านี้คือถ้ายื่นมา
ไม่กินเบียร์กินครับผม
มันจะมีหลายวิธีผมจะเตรียมถ้วยเอาไว้ตรงตู้แอมเขาให้เหล้ามาผมก็จะอมไว้ในปากบางทีก็แบบโซโล่อยู่แล้วบ้วนเหล้าแบบพูดอะไรอย่างนี้ก็มีเราไม่ก็แอบไปบ้วน
ถ้าเล่นอยู่ก็อาจจะรับมาครับแต่อาจจะทำเหมือนว่าว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยกินนะอะไรอย่างนี้เพราะมันไม่รู้ว่าน้ำอะไรเกิดกินแล้วแบบร้องไม่ได้มันก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีการยื่นศูนย์สามเจ็ดมาบนเวทีเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ต้องปฏิเสธเลยคือเอามาเถอะมีเท่าไหร่ก็เอามาเลยเพราะว่าไม่น่าจะพอแดกไปเราก็เล่นไปด้วยเลยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม
ผมก็จะเอาแก้วของผมเอามาชนกับเขานะฮะก็จะไม่หยิบแก้วของลูกค้ามาดื่มฮะก็บอกเราจะกินเฉพาะแก้วของเราเท่านั้นครับ
กินไม่เป็นก็บอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยกินแล้วกันนิ้วไม่ว่างครับมือจับคอยมือกำลังเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเบสเกี่ยวสายเบสครับผม
ถ้าสมมุติว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็จะมีเหล้าวงหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็จะเอาแก้วเหล้าที่มีไปชนกับเขาแล้วกินของเราดีกว่าไม่เคยกินแก้วของที่เป็นลูกค้าหรือว่าแก้วของคนที่ชนมาครับผม
คือก็ไม่รับก็เล่นไปปกติเพราะว่าไม่ทานเหล้าทานเบียร์แล้วครับ
มันต้องซ้อมครับผมเล่นเบสเนี่ยมือหนึ่งสามารถจับคอร์ดได้โดยไม่ต้องดีดก็ได้นะมือหนึ่งสามารถหยิบมามันต้องซ้อมมันเกิดจากการซ้อม
สามารถสามารถดื่ม
ใช่ทำทำให้ชำนาญ
ดื่มได้ทุกสภาวะก็เหมือนมือกลองใช่ไหมฮะส่งมาปั๊บก็กินหมดทุกอย่าง
กินหมดทุกอย่าง
โถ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 ชีวิตนักดนตรี แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปกับโถชีวิตนักดนตรี
โถชีวิตนักดนตรี
โอ้ชีวิตนักดนตรี
โอ้ชีวิตนักดนตรี บานาน่าคาสต็อกค้างสต็อกแล้ววันนี้